I wrote a little song for you. It go like do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl. So fucking done with all the games you play. I ain't
よし。
เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ และตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับ Channel yours x นะครับผม และเช่นเคยครับ Secret of Mana ผมกำลัง เล่นเกมนี้อยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ยังคงติดอยู่กับเกมนี้ครับผม
知らないから。
อุ๊ย โดนอีกแล้ว จะบอกว่า monster ใน map นี้ค่อนข้างที่จะ โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับผม ดังนั้นอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะ แนะนำให้เตรียมยาเตรียมอะไรพกไว้ด้วยก็ดีนะครับผม เนื่องจากแถวนี้ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมาก มันโหดจริงๆอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นเลย และตอนนี้เราก็กำลัง งมหาทางออกอยู่นะ ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้ยเจ้าตัวนี้ก็เก่งเวอร์ มันเหมือนมีจังหวะที่มันหลบ ตรงนี้เราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ เออใช่ อาจจะจำเป็นต้องใช้ขวาน เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันมาไง ถูกไหม ไม่ได้เว้ย ไม่ถูก ไม่ถูก ใช้ขวานก็ไม่ผ่านว่ะ เอ สรุปจะต้องยังไงเนี่ย ตรงนี้ไปไม่ผ่านนะครับผม ผมยังคงไปไม่ผ่านอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไร หรืออาจจะเป็นเพราะเราเคลียร์ quest แล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ เอาล่ะ ยังไงก็ตาม ก็ถ้าเดี๋ยวมันไม่ผ่านจริงๆ อาจจะต้อง ขอไปจัดการอีกทางหนึ่งเลยแล้วกัน ตายไหมเนี่ย โอ้โห มันจิ้มเอาเรื่อยๆเลยอ่ะ ดูดิ ดูลักษณะการตีของมันโหดมาก โอเค เรามาเพิ่มพลังก่อน ทุกคนเลย แล้วก็อาวุธผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอีกแล้วอะ แม่การะเกดใช้อาวุธนี้ไม่ work เลยอะ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนให้เขาใช้พวก เดี๋ยวผมดูก่อน ตอนนี้อาวุธที่ work นะครับผม เห็นจะเป็นเหรน เนี่ยมีแส้ ธนูยาวนี่ไม่ work อะ ไม่ work อาจจะต้องใช้อาวุธเบาหน่อย เหรนแล้วกัน อ่ะ อุ้ย monster ไม่หมดนะเนี่ย อ่ะ
知らないからダイヤミサイル。
เออตีทะลุ2เลย โอเคอยู่ damage ไม่แรงมากแต่ตีศัตรูกระเด็นเลยนะ
ダイヤミサイル。知らないから。
เออเอาเข้าไปดิ โอเคทีนี้เรา โอ้โหยังไม่หมด <laughs> น้ำตาจะไหล
行くわよ。
มันน่าจะหมดแล้วนะแต่มันไม่หมดสักที ทีนี้เหมือนเรามาตรงนี้แล้วอะ แล้วมันมีให้เลือก3ทางเท่าที่ผมจำได้นะ เอาทางนี้เรามาแล้วจริงๆด้วย
知らないから。
ผมจะวิ่งผ่านเลยแล้วกันนะ แม่งโคตรยากเลย เนี่ยแล้วก็วนไปออกทางเดิม มันสถานที่บ้าอะไรวะเนี่ย วนเข้าวนออกวนเข้าวนออก ดูดิ ไม่มีทางไปต่อ
ありゃこの。
โอ้ยงงแท้ อันนี้คือเราวนมาอีหลอบเดิมอีกแล้วนะ หรือว่าเรามาถูกแล้ว มีเสียงมาจากทางขวา เสียงมาจากทางขวาแถวนี้ดิ เฮ้ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วดิ โอ้โห โคตรยาก
ダイヤミサイル。行くわよ。
แสดงว่ามันสร้างขึ้นมาคล้ายๆเขาวงกตหลอก อ๋อนี่ไงมีทางขึ้นตอนแรกไม่มีว่ะแถวนี้
行くわよ。
ทีนี้มีทางเป็นวงกลมเลยนะครับผม เอาให้งงกันเข้าไปข้างหนึ่ง แล้วมันจะงงได้เบอร์นั้น
でも知らないから。行くわよ。
เออ ถึกแท้
行くわよ。
โอ้ยโอ้ยจะตาย หิวหน่อย
水よ。ありゃ。ヒールウォーター。
よし。
โอ้โห เกือบตาย กลายร่างเป็นมูเกิลอีก เขาบอกว่าเสียงมาจากทางขวาก็คือทางนี้ หรือทางนี้วะ มันมีสองทางอยู่อะ อ่ะ ลองทางนี้แล้วกัน
帰ってきたぞ。
โอ้โห ในที่สุดครับผม หาทางออกจนได้ กว่าจะหาทางออก แทบตาเหลือก เอ๊ะ
どうしたんだ。
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
村がめちゃめちゃだよ。
ทำไม หมู่บ้านผมเป็นแบบนี้ล่ะ
一体何があったんだろ
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
う。なんだ、何かいるぞ。
เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีศัตรูอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นฉากบอสแล้วนะ เดี๋ยวผมจะต้องเตรียมเสบียงไว้นิดนึง อันนี้เหลือ2 นี่เหลือ4 แล้วก็ไม่มีถ้วยวิเศษ มีถ้วยวิเศษ2 แล้วก็ฟื้นคืน MP 1 น่าจะพอ แสดงว่าบอสอยู่แถวนี้หรือเปล่า เสียงประมาณนี้ ไม่มีบอสเลยนี่ หรือว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค เรายังไม่เจอบอส แต่ว่าน่าจะอยู่ด้านหน้านี่แหละ ผมคิดว่านะ ทีนี้เรา โอ้ยนี่ไง เราเจอทางขึ้นอยู่2ทาง ทางที่ดีนะ ผมคิดว่าควรจะเล่นพวกอาวุธยิงไกล เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแส้ ไม่รู้แส้จะยิงถึงไหมอ่ะ เอาเป็นธนูแล้วกัน ให้แม่การะเกดใช้ แม่ต้องใช้ธนูนะจ๊ะ อุ๊ย มาถึงโดนเลยอ่ะ ไม่เข้าว่ะ อุ๊ย เฮ้ยมันตีไกลได้ว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ work ไม่ work ผมว่าต้องใช้เหรียญเหมือนเดิมอะ แล้วก็ใช้พลัง แล้วก็ให้แม่การะเกด ให้แม่การะเกดเพิ่มพลังไอซ์เซเบอร์ ไม่สิ ใช้พลัง speed up ก่อน ทุกคนเลย ทั้งหมด
大地。
โอเค ทีนี้ speed up เสร็จแล้วใช้ Defense
ノーム、私たちを守って、プロテクト。
โอเค และอย่างสุดท้ายที่ควรใช้ก็คือ ผมว่า Stone Saber ก็ไม่เหมาะ เราเก็บพลังไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ ประมาณนี้
行くわよ。
อุ๊ย โดนฟ้าผ่า โอ้โห
ダイヤ行くわよ。ダイヤミサイル。
แล้วก็ฮิวหน่อย อุ้ยจะตายอยู่แล้วไอ้จ้อย ฮิวไอ้จ้อยหน่อยแล้วกัน
水よ。イールウォーター。やりー。
โอ้ชนะแล้ว ชนะแล้วครับผม ชนะแบบงงๆนะ แสดงว่าพลังของไอ้จ้อยนี่แรงใช้เล่นเลยนะเนี่ย โอ้โห คือถ้านับดีๆนะผมใช้ skill ไปประมาณ 3-4 ครั้งได้ น่าจะถึงนะ ไม่เกิน น่าเกินเนี่ย คือ MP หมดเลยอะ ใช้จน MP หมดนะ เอาเรื่องอะ โอเค ในที่สุดเราก็กำจัดเจ้าบอสนกแก้วได้แล้วนะครับผม และเราก็มาถึง ปราสาท แห่งวิหารลอยฟ้า โอ้โอ เราเจอท่านผู้เฒ่านะ เราคุยกับเขากัน
うん。
เอ คุณปู่จำผมได้ไหมครับ
おお、
อ๋อ เจ้าหนูนี่
そう。
どうしたの？目が見えないの？
เป็นยังไงบ้างครับ ตาของปู่มองไม่เห็นหรอ โอ้ย พวกจักรวรรดิมันมาปลดผนึกวายุออกน่ะ
帝国の人間たちがわしだけ神殿におったために
ปู่อยู่ที่วิหารเลยโดนแค่ตาเท่านั้นแต่ทุกๆคน
目をやられる。
なんてひどい。
โหดร้ายที่สุด
嘘だ。
ไม่นะครับ
みんなどこかで生きてるよ。
ทุกคนไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
うん。
ปู่ก็หวังว่าอย่างนั้นนะหลอน
と
เอฟเฟกต์เวอร์ เอฟเฟกต์เกินจริงมาก คุณปู่ ฟังนะเจ้าหนู
我ら妖精は
พวกเราเหล่าพูดเนี่ย
マナと共にあるのじゃ。
มีชีวิตอยู่ คู่กับก็แค่มานาเท่านั้น
人間たちはマナの種子の封印を解き、
พวกมนุษย์มันต้องการจะปลดผนึกเมล็ดของมานา
古の悪魔を再びよみがえらせよう。
เพื่อที่จะปลุกปีศาจร้ายในอดีตให้กลับขึ้นมา
マナが消えた時、
ทว่าเมื่อมานาหายไป
我ら妖精も
พวกเราเหล่าพูดก็จะหายไปจากโลกนี้ด้วย
この世界から消えてしまう。
おいら、村のみんなが帰ってこれるように
ผมจะปกป้องมานาเองครับ
マナを守ってみせるよ。
เพื่อให้ทุกคนกลับมาที่หมู่บ้านได้
大丈夫、
ไม่ต้องห่วงนะ
おいらには子分もいるし。
ผมมีพวกลูกน้องมือดีอยู่ด้วย <laughs> เป็นลูกน้องเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
おお、なんとけなげな。
โอ้ฝากด้วยนะ ถ้าตาของปู่ยังมองเห็นอยู่คงจะไม่ต้องผลักภาระนี้ให้เจ้า
わしもこの目さえやられなければ、お前たちに、
เอาล่ะ ปู่จะมอบพลังของพูดวายุให้กับพวกเจ้าด้วยแล้วกัน
わしから風の精霊魔法を授け、いでよ、
พูดวายุจินเอ๋ยข้าขออัญเชิญ
風の陣。
แบบพิเศษ
お呼びですか、
เรียก monster ลงมาครับผม
ご主人様。
นั่นมันการยูกิละ เรียกข้าหรือขอรับเจ้านาย
今からこの子たちが
นับตั้งแต่นี้ไป
お前の主人じゃ。
เด็กพวกนี้ คือนายของเจ้า
頼んだぞ。
ข้าฝากเจ้าด้วยนะ
かしこまりました。
รับทราบครับเจ้านาย
皆様、
ข้าน้อยขอรับใช้ทุกท่าน
今後とも。
และแล้วเราก็ได้รับพลังของจินนะพลังแห่งธาตุลม
ディテクトの魔法を使えば、
เขาบอกว่าถ้าเราใช้เวทตัวจับ
そのオーブが反応する魔法を使う精霊がわかるのじゃ。
ก็จะรู้ได้ว่าเราต้องใช้เวทไหนกับลูกแก้วของแต่ละที่นะ จากที่เราผ่านทางมาเมื่อกี้เราเจอลูกแก้วอะไรแปลกๆด้วยไม่รู้นะ ไม่แน่ว่า อาจจะมีประโยชน์ ถ้าเราใช้พูดวายุตัวนี้นะ
西の森のクリスタルオーブに魔法を使えば、
อ๋อนี่ไงเขาบอกแล้ว ถ้าเราใช้เวทมนต์เนี้ยกับลูกแก้วที่ป่าตะวันตก
マタンゴ王国への道が開かれるじゃろう。
ทางไปสู่อาณาจักรมาทังโก้ก็จะเปิดออก คือตอนนี้ทางปิดอยู่นะฮะ ดังนั้นเราต้องใช้พลังของ เทพวายุตัวนี้นะฮะ
マタンゴ王国の北に
โอเค เขาบอกว่าทางเหนือของอาณาจักรมาทังโก้
竜の穴という洞窟がある。
จะมีถ้ำมังกรอยู่ด้วย
そこに伝説の白い竜が住むという。
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แสดงว่าที่เราเห็นบนท้องฟ้าเป็นมังกรจริงๆ เขาบอกว่าตำนานบอกว่าที่นั่นมีมังกรสีขาวอาศัยอยู่
マナを守るためには、
อ้าว เดี๋ยว
奴
เมื่อกี้เราเห็นเป็นหลายสีเลยนะ
の力が必要になるはずじゃ。
เขาบอกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มังกรเนี่ย เพราะว่ามังกรจะช่วยพวกเราปกป้องมานาได้
さあ行け。
อาจจะมีประโยชน์กับเรานะครับผม
わしのことは心配いらぬ。
โอเคไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงปู่
神殿にいれば安全じゃ。
ถ้าปู่อยู่ที่วิหารเนี่ย ปู่จะปลอดภัยมากกว่าไปผจญภัยกับพวกเจ้านะ คุณปู่ครับ ผมจะกลับมาพร้อมกับทุกคนนะ
しっかりの。
ถ้าพวกเจ้าเหนื่อยก็กลับมาที่นี่ได้นะปู่จะฮิวให้
疲れたらいつでも戻ってくるんじゃぞ。
ปู่มีพลังฮิว
さあ、
เอาล่ะ
回復してやろう。
ปู่จะรักษาแล้วนะ
セーブもしておきなさい。
จะ save ด้วยไหมล่ะ save ครับคุณปู่ ผมตั้งเวล 20 แล้วฮะ ไม่อยากเริ่มใหม่นะจ๊ะ
気をつけていく。
ระวังตัวด้วยนะทุกคน และเราก็มารับพลังก่อนนะฮะ เพิ่มพลัง วู้ฮู้โอเคครับ ได้พลังจากเมล็ดมานาแล้ว เมล็ดมานากับดาบศักดิ์สิทธิ์ผสานพลังเข้าด้วยกันแล้ว ตอนนี้พลังเพิ่มอีกแล้วนะครับผม โอเค หุยตอนแรกนึกว่าจะยากเย็นแสนเข็ญซะแล้ว แต่จัดการเจ้า monster นกไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม เท่าที่ผมลองเล่น ก็จะเน้นหลักๆไปที่พลังเวทนะฮะ แล้วก็นั่นแหละฮะ เรามาดูของที่เราใช้กันนะ ตอนนี้เราเหลือเจ้าแคนดี้2 แล้วก็ช็อกโกแลตยังครบอยู่ ไอฟื้นคืน MP เฟรลี่โบนัสเราเหลือแค่1อันเองอะยาสมุนไพรนี่มี4นะครับผม แล้วก็ทวีเศษ2 โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยที่ถ้ำมังกรต่อนะฮะ คิดว่าเดี๋ยวนะ ผมหลงทางขอดูก่อนโอเค ก็คิดว่า episode นี้ผมอาจจะพักไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ และเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อใน episode ต่อไปแล้วกัน เป็นการเดินทาง ไม่สิ ต้องเรียกว่าเป็นการผจญภัยในถ้ำมังกรนะครับผม เอาละ ระหว่างที่ผมกำลังควานหาทางไปที่นั่นนะ เห็นคุณปู่เขาบอกไปทางเหนือ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าทางไหนนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะ ถ้าชอบ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน episode หน้าเลยนะครับผม ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผม และจะมาเจอกันใหม่ครับ
泣いても知らない。
โอ๊ยทำไมมันตีผมอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะไปแล้ว พี่จ๋าผมจะไปแล้วจ้า